เราก็เตรียมส่งออเดอร์นะ เอฟ ซี ที่ลูกค้าสั่งมาเนาะ อันนี้ก็เคยเคยส่งอยู่ใน เอฟ ซี เมื่อหลายปีแล้วล่ะ สองสามปีแล้วตอนที่อยู่กกอกนะ เคยส่งเห็ดนะ เคยส่งเห็ดให้ลูกค้าอยู่ใน เอฟ ซี นะครับ ก็เอาไปส่งสองกล่องนะนะ เอาไปส่งสองกล่องนะ มีลูกค้าสองท่านนะ เอฟ ซี นะ ท่านหนึ่งก็ หนึ่งพันบาท ส่วนอีกท่านหนึ่งก็สามร้อยบาทเนาะ เป็นช่วยค่าไฟมาด้วยนะฮะ อีกสองร้อยบาทนะ เอฟ ซี รวมเป็นห้าร้อยบาทนะ ก็เป็นพี่พี่ติ๊กเนาะ พี่ติ๊กคนที่เคยสนับสนุนเราใน เอฟ ซี นี่นะกล่องนี้นะฮะ เพิ่นช่วยค่าไฟสองร้อยบาท แล้วก็ช่วยซื้อเห็ดอีกสามร้อยบาทนะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปส่งนะ ก็ย้ำว่าของที่ผมเอาไปส่งเนี่ย เอฟ ซี ที่สั่งมา หนึ่งพัน บาทเนี่ย วันนั้นที่เราได้มาเต็มตะกร้านะ เราให้หมดเลยนะ พอเราเอ่อนึ่งอ่าเราต้มนะเสร็จแล้วเราก็แพ็คใส่ถุงแล้วก็อัดฟิตเอาไว้มันก็จะได้ไม่เยอะเท่ามันไม่ได้เยอะเต็มตะกร้าเหมือนเดิมนะ เอฟ ซี มันจะยุบลงนะฮะ ให้เข้าใจตรงกันเนาะนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยว เดี๋ยวไปเดี๋ยวว่ามันอ่าน้อย หรือว่ามันหายไปไหนหมดมันได้แค่นี้เหรออะไรนี่แบบนี้นะ กลัวเข้าใจผิดนะ และอย่างผมกลัวว่ามัน เอฟ ซี เพิ่นจะติว่าน้อย ผมก็เลยแถม เอามาดิ ผมก็เลยเอ่อแถมเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเผาะไปด้วยนะ เอฟ ซี แถมเห็ดละโงกหนึ่งถุง ถุงละกิโลนะ แล้วก็เห็ดเผาะไปอีกหนึ่งถุงนะ ถุงละประมาณเกือบครึ่งโลเห็ดเผาะนะ เอฟ ซี ส่วนเห็ดละโงกเนี่ยโลนึงนะ แถมไปนะ กลัวเขาติว่าน้อยนะ เอฟ ซี นะ ส่วนอันนี้ก็สามร้อยบาทนะ เอฟ ซี เราก็แถมไปให้อยู่นะ เอฟ ซี นะ อันนี้สามร้อยอันนี้หนึ่งพันนะฮะ โอเค เดินทางเอาไปส่งนะ เอฟ ซี เอาเห็ดไปส่งก่อนนะ เอฟ ซี เอาเห็ดไปส่งลูกค้าก่อนเอาใบขับขี่นะ เอฟ ซี เผื่อมีตำรวจตั้งด่านพี่น้องเอ้ยเอาใบขับขี่ไปด้วย ก็เดินทางนะ เอฟ ซี เอาเห็ดไปส่งลูกค้า นะครับส่งเช้านะประมาณตอนนี้กี่โมงแล้วนี่ แปดโมงสามสามสิบเก้านะ เอฟ ซี ไม่รู้ว่า ทาง เจ แอน ที เขาเปิดหรือยังนะผมไม่ได้ส่งแฟลชหรือว่าไปรษณีย์นะ เอฟ ซี ผมส่ง เจ แอน ที เพราะว่ามันเร็ว เท่าที่ผมเคยส่งนะมันเร็วส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงนะ เอฟ ซี พรุ่งนี้เช้าถึงนะ ส่งวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เช้าถึงเลย อะไรแบบนี้นะถ้าอยู่ใกล้ๆส่งวันนี้ตอนเย็นก็ถึงนะ เอฟ ซี ส่ง เจ แอน ที นะพี่น้อง ส่วนบริษัทอื่นก็อาจจะถึงเหมือนกันแหละแต่ว่าที่บ้านผมมันมี เจ แอน ที นะ พวกแฟดพวกเคอรี่เนี่ยมันไม่รู้อยู่ไหนใน เอฟ ซี หาไม่เจอ ครับก็เลยขออนุญาตส่งเป็น เจ แอน ที เนาะ ก็เดินทางใน เอฟ ซี ไปส่งเห็ดแต่เช้า นี่นะท่านผู้ชม ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เอฟ ซี กลับมาจากหาเห็ดก็ ลงคลิปเสร็จนะฮะ ลงคลิปเสร็จก็เลย อาบน้ำแล้วก็เดินทางแล้วก็แพ็คของแล้วก็เดินทางมาเลย ใน เอฟ ซี ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะฮะฝากถึง เอฟ ซี ที่สั่งของนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะครับพี่ติ๊กเนาะ เมตตามอบ เงินให้ห้าร้อยบาทนะซื้อเห็ดสามร้อยแล้วก็ช่วยค่าไฟอีกสองร้อยบาทนะ ช่วยค่าไฟ นะขอบพระคุณมากๆนะฮะ เดือนนี้ค่าไฟก็ยังไม่ได้จ่ายเลย เอฟ ซี เดี๋ยวรอเงินเดือน YouTube ออกก่อนเพราะว่าผมต้องจ่ายค่าไฟสองที่นะ ก็คือที่บ้านไดยังกึมด้วยแล้วก็ ที่บ้านตัวเองด้วยนะฮะ ที่บ้านไดยังกึมรู้สึกว่าค่าไฟสองร้อยกว่าบาทนะ เอฟ ซี เสียเงินอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาท ส่วนที่บ้านของผมพันนิดๆนะ เอฟ ซี เพราะว่าอยู่หลายคนนะฮะค่าไฟมันขึ้นนะ เอฟ ซี เราเปิดพัดลมหลายตัวเนาะ อ่าโดยปกติแล้วถ้าอยู่บ้านสองคนนะฮะมันจะมีค่าไฟอยู่ราวๆประมาณสักหกร้อย นะ เอฟ ซี ประมาณห้าร้อยหกร้อยโอ้งูย โอ้เจองูย โอ้เจองูย เอฟ ซี เจองู เฮ้ยเฮ้ยงูย ไปโน่นแล้ว เอฟ ซี ไปโน่นแล้วโน่นแล้วโน่นแล้ว อุ้ยเข้าตรงนี้แล้ว งู เอฟ ซี ตัวเบลอเลย ไม่รู้ เอฟ ซี เห็นทันหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ มันมีแบบ เลื้อยผ่านถนนแล้วมันมีหันหน้ามามองผมด้วยนะ เอ๊ะเลขจอกทะเบียนรถหรือเปล่าวะ เอาลองดูนะ เอฟ ซี มันหันหน้ามามองผมสองรอบนะ มันเลื้อยไปแล้วหยุดแล้วก็มองมาอีกเลื้อยไปแล้วหยุดแล้วก็มองอีกพอเราจอดรถวิ่งไปดูปุ๊บมันไปเลยมันไม่มองแล้วทีนี้มันไปเลย เปิดดากอาลาดเลยพี่น้อง เจองู อ่ะโอเคครับ เอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ